สวัสดีครับ ผมรุ่งเพชร สมใจนะครับพี่น้อง ครับ กะนี่ก็มาทำงานเช่นเคยครับ มื้อวานนี่เล่นกอไผ่พี่น้อง สองกอ ครับ กอไผ่ อันนี้ก็ได้งานต่อครับ ขุดคลองส่งน้ำพี่น้อง ก็บ่ถึงว่าส่งน้ำครับ คลองระบายน้ำ นี่ครับ น้ำตัวนี้มันจะมาแฮงจักหน่อย ครับ ในหน้าตรงนี้มันเป็นฮ่องเหมืองเก่าพี่น้อง เพิ่นก็เลยขุดให้ขยายให้มันกว้างขึ้นครับ ครับ เฮ็ดเป็นบ่อพักหน่อยหนึ่ง กว้างประมาณ 4 เมตรนะครับ น้ำจะลงมานี่ บาดที่นี่แต่ก่อนนี่มันตื้นครับ น้ำมันเลยท่วมนาเพิ่น อันนี้ก็เลยผมมาขุดรอบนี้ครับ ที่เป็นคลองครับพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดก็ได้เพิ่นว่า ให้น้ำมันไหล ก็เลย นี่แหละครับ เฮ็ดเป็นคลอง โค้งไปตามโค้งครับ โค้งเก่าไปจั่งใดไปจั่งซั้น บ่ให้ดัด นี่ครับ เลิกเติบอยู่เด้อเนาะ ประมาณเมตร ขุดลงจากพื้นก็ประมาณเมตรครับ เมตรกว่าๆ นี่นะครับ ขุดเป็นคลอง คลองส่งน้ำ มันส่งนะครับ ครับ คลองระบายน้ำ ยังบ่แล้วครับ มื้อนี้มื้อที่สอง นี่ครับ มากับเจ้าเอสโกเบ 40 R ครับ นี่ครับ วางอยู่คู่ โค้งไปตามโค้งพี่น้อง มันโค้งจะได้ไปจั่งซั้น โค้งมานี่ ก็เลยโค้งไปพุ้นอีก ตรงไปพุ้น <laughs> หายก็คลองใส่ไก่ครับ โค้งหน้าโค้งหลัง มาบ่ได้เน้นความงามครับพี่น้อง ว่าแต่น้ำไหลว่าซั่น นี่นะครับ ไปประมาณนี้ล่ะ อยากสะเทือนจักหน่อยด้วยครับ รถ ทุกคนยาว วันนี้มาสุดครับ บัดที่นี่ก็ไปโน่นแล้วครับ โอ้ คนขุดเอียนอยู่นะพี่น้อง แล้วคือจุด น่าจะแล้ว หมองแล้ว แต่ว่ามื้อนี้คงใส่จะบ่แล้วนะครับ เพราะว่ายังอีกหลายเติบอยู่ ครับผม หน้าตีนบ้านพี่น้อง ครับ จั่งใดก็ฝากติดตามนะครับเด้อ สวัสดีครับ